โยมาซาสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม จี ที เอ V หรือว่า จี ที เอ ห้า ออนไลน์นะ ในส่วนของเจ้าตัวเครื่องนะครับ ROG Ally นะวันนี้เราจะมาลองกันดูนะครับ ตอนนี้เขาเปิดราคามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะ ราคานี่จะอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับท่านผู้ชมนะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับมีสินค้าอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะยังไงก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนมันเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาทางฝั่ง พี ซี นะรันบน Windows สิบเอ็ด นะครับท่านผู้ชมนะรันบน Windows สิบเอ็ด นะฮะโคตรโหดโคตรตรึงเลยแหละบอกเลย เอาว่าเอาว่า แล้วก็ผมจะมาพูดในส่วนของสเปคก่อนนะ สเปคนี่เป็น Ryzen Ryzen แซด วัน Extreme นะท่านผู้ชมนะ เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen แซด วัน Extreme นะแปด core สิบหก thread นะครับ เอ่อแล้วก็ boost clock สูงสูงสูงสุด ห้าจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ในส่วนของ จี พี ยู นะ การ์ดจอนี่จะเป็นในส่วนของ อาร์ ดี เอ็น เอ สาม นะครับ สิบสอง ซี ยู นะ ความแรงเนี่ย แปดจุดหก teraflop นะครับ แปดจุดหก teraflop นะ น้องๆ โคตรโหดโคตรตรึงนะครับ กินไฟอยู่ที่ สามถึงอ่าเก้าถึงสามสิบ วัตต์นะฮะ อืม แล้วก็มีแรม สิบหก กิกนะครับ เป็น แอม พี ดี ดี อาร์ ห้า นะ อ่าในส่วนของ เอส เอส ดี เนี่ยจะเป็นหนึ่งอ่าห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ ห้าร้อยสิบสอง กิก พี ซี ไอ สี่จุดศูนย์ นะฮะ แล้วก็จอเนี่ยจะเป็นในส่วนของ เจ็ด นิ้ว เจ็ด นิ้ว ไอ พี เอส นะครับ อืม แอล ซี ดี นะ แล้วก็เป็นแบบ Full เอช ดี ด้วย Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ Wi-Fi หก บลูทูธ ห้าจุดสอง นะครับ แบต สี่สิบ วัตต์อาวอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ถ้าเล่นเกม Triple A นะฮะ ถ้าเกมอื่นก็สบายๆก็มันมันก็จะอยู่เกือบเท่าๆกับพวกโน้ตบุ๊ก Thin and Light อ่ะท่านผู้ชมนะ แต่ Thin and Light จริงๆมันอยู่ ถ้าทำงานเอกสารอะไรพวกนี้ไม่ได้เล่นเกมหนักก็อยู่ได้นานนะ อันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ ถ้าเล่นเกมหนักๆนี่ก็จะอยู่ได้ประมาณนั้นแหละนะครับหนึ่งถึงสองชั่วโมง แนะนำให้ซื้อ power bank ที่เป็นอ่า power bank แบบแบบเอ่อ พี ดี charge นะ มี power delivery หกสิบห้า วัตต์เนี่ยผมจะแปะลิงก์ซื้อไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับ อืมโคตรแรงโคตรแรงเบรกหน่อยเบรกหน่อย สวยครับพี่สวยครับพี่โคตรตรึงเลยครับพี่ ดิฟครับดิฟครับสวย เอาอ่ะนี่นะ frame rate จะอยู่มุมบนขวามือนะฮะ แล้วอุณหภูมิอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมเล่นในส่วนของ จี ที เอ ออนไลน์นะท่านผู้ชมนะ แต่ยังไม่เจอคนเลยว่ะ แม่งคนไปไหนกันหมดวะ เดี๋ยวรอเราลองขับออกนอกเมืองดูไหมคนดู นี่นี่นี่ ไปดูร้านปืนก่อนดิ อย่างลื่นอย่างลื่นอย่างตรึงคนดู มา ตรงนี้มีอะไรเปล่าวะ ลงดิ เดี๋ยวผมจะไปรอในส่วนของไอ้เจ้าตัว FiveM ให้นะรอบหน้านะครับว่ามันเล่นได้ไหม เปิดมาเลยจ้า ยังโหดยังตรึง ยังโหดยังตรึง เอาโหลดโหลดซีนโหลดซีน ไม่เคยคัดจัดให้ตลอด อ้าว ซีนไม่ขึ้นว่ะคนดู รอมันโหลดซีนก่อนนะครับ เอามันรองรับทุกเกมนะ รู้สึกว่าเวลาเราเล่นใช่ไหมสมมติเป็น Steam Deck มันจะมี trackpad อยู่ตรงนี้นะครับ แต่อันนี้นะครับเป็นการดูดลมเข้านะท่านผู้ชมนะดูดลมเข้าก็ไปออกด้านหลังนะครับ อืม นี่มาว่ะ มาเจอกับพี่น้องชาวแก๊งส์โคตรโหดโคตรตรึง มาละจ้า เสียงพัดลมอาจจะแรงหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเปิดในส่วนของอ่าโหมดพัดลมแรงนะฮะ
Then I told them, I'm sure they got a really
ลำโพงค่อนข้างดีนะ
silver medal with
ด้านหน้าจะเป็นลำโพงเห็นไหมลำโพงอยู่ซ้ายขวานะ
Mm, weren't that the race you won like
แล้วมันก็จะมีในส่วนของพัดลมอยู่ด้วยนะครับ
Girl, if I known you was watching, I'd have smoked all the food.
นี่ตรงนี้จะมีลมดูดลมเย็นเข้า
Oh, dude, y'all need your mama to watch you play?
Hey, come on now.
Aww.
เอซุสค่อนข้างที่จะทำระบบระบายความร้อนมาได้ดีนะท่านผู้ชม
Mom's pumping right here. Hey, what's up? You hear the noise and come to take a look? It get kinda loud in here, don't it? Hey, don't worry.
โอเค
I'll everybody, bro.
<laughs> As long as you ain't a cop.
Yo, Betty! You a pimp, bruh.
เอาว่าจะ skip ยัง ไงวะ
I'll see you in a minute. Uh-huh. You know Benny? That boy go hard, yo. The hardest. And this right here, this is Mimi's
ไม่รู้ผมเล่นออนไลน์ไหมเนี่ยผมออกไปเล่น
Love joint.
ปกติได้ไหมวะ
Welcome to the L S Car Meet, the heart of the scene.
And I'm Hal.
โอเค job นี่มี
Hey,
job อยู่
have we met? I don't know. Everyone looks familiar to me, especially if I clock them in my rear view.
quick join เฮ้ย
<laughs>
คืออะไร วะ
Don't worry about him. He's kind of obnoxious.
Hey, that's what this place is all about.
Leave จี ที เอ ออนไลน์อ่าเดี๋ยวเราออกจาก จี ที เอ ออนไลน์ก่อนนะฮะ เราจะไปเล่นแบบปกติดูนะครับ รอมันแป๊บหนึ่ง เออผมว่ามันโอเคนะสำหรับใครที่แบบว่าซื้อไปไปเล่นนะฮะ ในส่วนของพวกเกมออฟไลน์เงี้ย จริงๆมันต่อ micro เอส ดี card ออกได้อีกนะ อีกถึงสูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์นะ แล้วเราก็ต่อแบบอ่า เอส เอส ดี ได้อีกนะใส่สูงสุดได้สองเทราไบต์อย่างเงี้ย รวมกันแม่งก็ประมาณเท่าไหร่นะสามเทได้เลยอ่ะ เก็บเกมโหดๆตึงๆ จุๆ มา ไปไหนกันดีแล้ว อันนี้เป็นในส่วนของ จี ที เอ ออนไลน์นะไอ้ จี ที เอ ปกตินะครับ ออฟไลน์ ออฟไลน์นี่ frame rate จะพุ่งมากเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ประมวลผลในส่วนของออนไลน์นะ อะไรที่ ยู ไอ อะไรที่เพิ่มขึ้นกราฟิกอะไรพวกนี้นะครับ ก็เลยแบบว่าเออค่อนข้างที่จะดีนะครับ อืม ใช้งานได้ดีเลย
How you doing?
เราไปใส่กับคนอื่นก่อน
Familia, you need some Epsilon. Move, will ya?
เอาว่ะเอาเว้ย
What? Watch it, dude.
เอาดิ มาดิ ยังโหดยังตรึง ยังโหดยังตรึง ไปครับคนดู วิ่งเลยครับ
How about nine?
ใส่กันหน่อยนี่ดิ
Okay, great. See you then.
เดี๋ยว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 เปิดใช้นั่นยังไงวะคนดู
A complaint.
ผมจำไม่ได้อะเปิด
You know what? You should see a doctor.
อาวุธเปิดยังไงอ๋อนี่ไงอาวุธอยู่นี่อ่าอาวุธสงครามเนี่ยครับนี่ดิล่วงยังไม่ติดดาวยังไม่ติดดาวยังไม่ได้เจอตำรวจเฮ้ยน้องหมาน้องหมายิงมา <laughs> แล้วกูเฮี้ยจังเลยวะไปขึ้นรถถอยจ้าอืมอันนั้นนั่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 นโทษทีครับพี่โอ้โอ้โคตรแข็งแม่งแข็งกว่าเสาไฟฟ้าน่ะโต๊ะโต๊ะน่ะเอ๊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 ะออโต้จูนหรือเปล่าน้องใครบอกกูแรปไม่ดีปิดออโต้จูนสักทีกูนั่นเพื่อนทูพีไปจ้าเฟรมนี่จะอยู่ประมาณนี้เฟรมอยู่ดูดูมุมบนขวามือนะจะอยู่ประมาณถ้าเล่นในส่วนของออนไลน์น่าจะอยู่ประมาณอ่าเจ็ดสิบถึงร้อยยี่เลยนะแล้วแต่ฉากแล้วแต่ตอนแล้วแต่ช่วงครับเบรกผมต้องมาทำ quest นี่มาอุ้ยเชี่ยตายไหมเนี่ย
Total bullshit. Oh, man, that...
เจ็บอยู่นะเนี่ย
Oh.
เดี๋ยวหนึ่งผมเก็บเก็บปืนก่อนเฮ้ยตึกใครวะเข้ามุดไม่สนใจใคร
Come in, Michael.
เออ
Yeah, thanks, Doc.
กลับมาก่อนไมเคิล
Everyone makes mistakes.
ประมาณนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะนี่หัวรถเรายับจังวะข้างหน้าจะมาเลยปวดปวดปวดชีคือรถก่อนเลยเด้ตอนนี้นี่เห็นไหมเฟรมมันอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ความร้อนจะอยู่ประมาณเจ็ดสิบอันนี้คือผมใช้พัดลมแรงสุดเลยอาจจะมีเสียงดังหน่อยนะครับก็เหมือนเปิดโน้ตบุ๊กเลยแหละคนดูนะไปเลยจ้าโอ้อย่างแรงจอยควบคุมดีมากเลยนะคนดูผมบอกก่อนอืมนี่ขับรถนะจะประมาณนี้เลยนะครับแปดสิบเฟรมนะผมว่าจะซื้อมาใช้กับเจ้าตัวอ่า Xbox Game Pass นะโอเคเลยนะมันค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่ตัวจบตัวจบมาว่ามาว่าอืมเฮ้ย
Ooh, too close.
โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของ ROG Ally นะ เล่นได้นะครับ ก็ราคาเขาเปิดมาแล้วประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะคนดูนะ เป็นแบบ พี ซี เล่นเกมพกพานะฮะท่านผู้ชมนะ แบตอยู่ได้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงถ้าเล่นเกม Triple A นะ เออถ้าเกมอื่นแบบว่าที่ไม่ได้สเปคเอ่อหนักมากอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นพวกเกมออนไลน์สมัยก่อนเงี้ยโอ้โหอยู่ได้นานคนดูนะฮะแบตหมดยากนะครับ ถ้าถ้าเล่นเกมพวกนั้นนะ แต่ถ้าเป็นเกม Triple A พวกนี้มันค่อนข้างที่จะซดแบตหน่อยนะฮะแนะนำหาซื้อ power bank มามามาเสริมเอานะครับ เพราะ power bank มาเสริมนี่มันจะค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ต่อตรงแล้วเล่นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเราต่อสายชาร์จมันจะมันจะแรงขึ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันจะไม่นำในส่วนของเอ่อแบตมาใช้นะ มันจะมันจะใช้ไฟตรงเลยนะครับเขาเรียกว่า bypass charger นะ มันเป็นระบบที่โน้ตบุ๊กทุกตัวมีอยู่แล้วนะครับ ในในยุคใหม่ๆนะ ไม่ต้องกลัวแบตเสื่อมนะครับ มันไม่เหมือนพวกโทรศัพท์บางรุ่นนะ แต่ส่วนโทรศัพท์รุ่นใหญ่ๆ รุ่นที่ราคาสูงๆเขาจะใช้ bypass charger กันหมดแล้วนะครับ แบบเสียบสายชาร์จไปเล่นไปอย่างงี้มันก็จะเป็นแบบไฟมันก็จะต่อตรงไม่ผ่านแบตเลย แบตจะได้ไม่เสื่อมนะฮะอืมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะฮะ ใครอยากให้ลองเกมอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับสำหรับวันนี้มีโค้กตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันมีโค้ก Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า